อะไรเอ่ย
เอาของลูก เออ
อ๋อแล้วมึงก็ไปเอาอันนี้
ใช่เพราะ
แบ็ค
เออ เออ
ลุ้นลุ้นลุ้นอะไรเอ่ย
เออนึกโทรไปก่อนนึกก่อน
อุ้ย กูกับแซลมอน
สั่งให้อยู่บ้าน
ไอ้สะพานอะไรวะเนี่ย
เออเหรอเออเออ
หมายถึงชื่อร้านเขาใช่ไหมไม่ใช่หมายถึงกูใช่ไหม
อุ๊ย ไม่ใช่ชื่อร้าน
ชื่อร้านสะพานควายไม่ใช่หมายถึงตัวกูนะโอเค
มันคือคุณลุงที่วาดภาพด้วยสีน้ำคุณลุงอายุ70 แล้ว
แล้วมึงไปเจอเขาที่ไหน กูกับแซลมอน
ไหนไหนดูหน่อยดูหน่อย เออสวยอ่ะ
แตนแตนแตนขอบคุณนะ หนู <laughs> หนูกับแซลมอนนะพี่ตั้ง
ไหนไหนหันดู
แล้วมึงไปรู้จักเขาได้ไงแล้วหน้าตาแซลมอนคือแบบไม่เอากูจริงนะเนี่ยคือแซลมอนตัวจริง
ไปดู แกะอันนั้นด้วย
อันไหน
เมื่อไหร่เนี่ยมันเกิดนางเมื่อไหร่เนี่ย
เดือนหน้า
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 อ๋อ
13เหรอ
ใช่วันเดียวกับพี่แอ๋วอันนี้มันคืออะไร
วันเดียวกันเลยเหรอ
ใช่วันเดียวกันเลย จะบอกว่าเป็นรูปด้วยนะเฮ้ย item คู่ เอ้ยต้องกินเป๊ปซี่แล้วล่ะ จริงจริงจริงสวยงามมากค่ะขอบคุณนะ ทำไมมันได้หลายอย่างจังเลย